สวัสดีค่ะกระแต รันเวย์ชาแนล ค่ะ วันนี้แต่จะมารีวิวการเขียนใบตมของฮ่องกงกันค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยค่ะ Family Name ก็คือนามสกุล เราต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ และก็ชื่อนามสกุลจะต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถัดจาก Family Name ก็คือ Sex ก็คือเพศ ผู้หญิงก็ใส่ตัว F ได้เลยค่ะ ส่วนผู้ชายก็ใส่ตัว M ได้เลยนะคะ ต่อมาเป็น Given Name Given Name ก็คือชื่อของเราค่ะ เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตนะคะ ต่อมาเป็น Travel Document Number อันนี้ก็คือหมายเลขพาสปอร์ตค่ะ ดูจากในพาสปอร์ตได้เลย ถัดมาเป็น Place and Date of Issue ก็คือสถานที่ออกพาสปอร์ต แล้วก็วันที่ออกพาสปอร์ตค่ะ ถ้าใครที่ออกพาสปอร์ตที่ประเทศไทยก็เขียนไทยแลนด์ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไปขอพาสปอร์ตมาจากประเทศอื่นแบบฉุกเฉินอะไรอย่างงี้ ก็เขียนประเทศนั้นๆที่เราไปขอพาสปอร์ตมานะคะ แล้วก็วันที่ออกพาสปอร์ตมันก็จะมีบอกในพาสปอร์ตเลยค่ะ เราดูในพาสในเราดูในหน้าพาสปอร์ตได้เลย ต่อมา nationality ก็คือสัญชาติค่ะ ก็เขียนไปเลยสัญชาติไทย ต่อมาเป็น date of birth ก็คือวันเกิดค่ะ เขียนเลยค่ะทุกอย่างให้ตรงตามพาสปอร์ตนะคะ ต่อมาเป็น place of birth place of birth ก็คือ สถานที่เกิดที่เราแจ้งไว้ตอนที่เราไปทำพาสปอร์ตอะก็จะมีโชว์อยู่ในหน้าพาสปอร์ตเลยนะคะ ต่อมาก็คือ address in Hong Kong ก็คือโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ โรงแรมที่เราจะพักในฮ่องกง ต่อมา home address ก็เขียนที่อยู่ในประเทศไทยของเราลงไปเลยค่ะ ต่อมาเป็น flight number อันนี้ก็คือ flight บิน เราเดินทางด้วยเที่ยวบินอะไรก็เขียนลงไปเลยค่ะ อันนี้จะมีอยู่ในตั๋วเครื่องบินนะคะ ต่อมา from ก็คือสถานที่ต้นทาง เราเดินทางจากประเทศไทยเราก็เขียนไปเลยค่ะว่า Thailand และอันนี้สำคัญสุดค่ะ บรรทัดสุดท้าย Signature of Traveler ก็คือลายเซ็น เขียนลายเซ็นให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตเป๊ะๆเลยนะคะ เปิดมาที่หน้า สอง ค่ะ ด้านบนไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะเขาจะเป็น Copy ที่ Copy มาจากหน้าแรก มาสนใจที่ สาม บรรทัดสุดท้ายค่ะ เพราะ สาม บรรทัดนี้จะไม่มี Copy Flight Number ก็คือเขียน flight บินเหมือนที่เราเขียนกับหน้าแรกเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Destination ตรงหน้าแรกจะเป็น from ใช่ไหมคะ ว่าเราอะมาจากไทยแลนด์ ตรงนี้จะเป็น Destination ก็คือสถานที่ปลายทางค่ะ เราก็เขียนเลยว่าฮ่องกง แล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตนะคะ ทั้งแผ่นแรกและแผ่นที่สอง เซ็นลายเซ็นให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตเป๊ะๆเลยนะคะ อันนี้คือสำคัญที่สุดค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ข้ามไปเที่ยวมาเก๊าแบบ one day trip นะคะ ขากลับก็ต้องเขียนใบตมอีกครั้งหนึ่ง ตรง flight บินก็แค่เว้นไว้เลยค่ะ แล้วสถานที่ต้นทางก็เขียนว่ามาจากมาเก๊า แล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่ตรง flight บินตรงนั้นเว้นไว้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล ส่วนหน้าหลังก็คือเหมือนเดิมค่ะ ตรง flight บินก็คือให้เว้นไว้ ส่วนตัว destination ก็เขียนว่าปลายทางก็คือฮ่องกง แล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ตรงตามหน้าพาสปอร์ตเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่นี้ก็เข้าฮ่องกงได้แบบสบายๆเลยค่ะ